สวัสดีครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 16 นะครับ เดือนพฤศจิกายน 2563 นะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผม จะมานะครับ พิจารณาเนาะ เกี่ยวกับอ้อยนะครับ ที่เราปลูกเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นอ้อยสุพรรณบุรี 50 นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ อายุก็ นะครับเกือบ 5 เดือนแล้วล่ะ นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะ นำไปพิสูจน์หรือว่านำไปทดลอง หรือว่านำไปเพื่อการศึกษาเรียนรู้เนี่ยก็ ผมจะตัดอ้อยนะครับ ลำโตๆเนาะสักหนึ่งลำเนาะนะครับ เพื่อเอาไป ชั่งน้ำหนักนะครับโดยการตัดตั้งแต่โคนเขาเนาะนะครับ จนถึงปลายยอดของเขาเนาะแล้วก็ส่วนใบแล้วก็จะนำไปชั่งน้ำหนักเนาะว่าอ้อย หนึ่งลำเนี่ยอายุ 5 เดือนเนี่ย น้ำหนักส่วนใบเขาเท่าไหร่นะครับ ส่วนลำต้นนะครับ หรือท่อนลำของเขาทั้งหมดเนี่ยนะครับต่อลำเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่เนาะ ไอ้ส่วนที่อยู่ใต้ดินเนาะส่วนระบบรากเนี่ยก็คงไม่ได้นำไปชั่งนะท่านผู้ชมเนาะ นะครับแต่ว่าเพื่อให้เห็นข้อแตกต่างนะว่า อ้อยหนึ่งลำของเราเนี่ยจริงๆเนี่ยมันให้เรา มากกว่าที่คิดไหมนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมการชั่งนะท่านผู้ชมเนาะดูไปพร้อมๆกันเนาะนะครับ ท่านผู้ชมครับ ผมก็ตัดมาเรียบร้อยแล้วนะทีนี้นะครับแต่ชั่งใหญ่เนาะ ผมก็ตัดในส่วนของลำต้นเขานะครับ ที่เป็นส่วนลำต้นเนาะตอนนี้เราดูน้ำหนักเนาะก็ประมาณ โลกว่าๆเนาะนะครับสำหรับอ้อยอายุ 5 เดือนเนาะนะครับ ไอ้ส่วนใบผมมาชั่งด้วยแต่ชั่งเล็กเนาะนะครับ น้ำหนักตอนนี้ก็ เกือบ3 ขีดนะครับ ก็ประมาณเกือบ300 กรัมนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูเนาะว่า อ้อยหนึ่งลำเนี่ย นะครับที่เราจะนำไปจำหน่ายหรือไปขายเนี่ยนะครับคือส่วน ลำต้นเขาเนาะนะครับ ก็คือน้ำหนัก1 กิโลนี่แหละนะครับ แล้วก็ไอ้ส่วนใบนี่เนาะก็คือส่วนที่เรา นะครับบางท่านก็ใช้คลุมแปลงเนาะบางท่านก็ นำไปทำปุ๋ยหมักนะครับบางท่านนะครับ ก็อาจจะนำไปใช้ด้วยวิธีอื่นเนาะ นะครับหรือการจัดการด้วยวิธีอื่นเนาะ ถ้าเรามามองนะครับน้ำหนักของใบอ้อยเนี่ยนะอันนี้ก็คือ300 กรัมใช่ไหมครับหรือ3 ขีดเนาะ ทีนี้น้ำหนักของอ้อยของที่เป็นลำส่วนลำเนี่ยนะครับน้ำหนักกิโลกว่า นะครับถ้ามาเปรียบเทียบสัดส่วนเนี่ยสัดส่วนเนาะนะครับ อันนี้300อันนี้กิโลกว่าเนาะ ก็ประมาณ8 เท่า 9 เท่านะท่านผู้ชมนะครับก็คือส่วนที่เราได้จากลำอ้อยนี่แหละนะครับ ส่วนรูปแบบการจำหน่ายของเราเนาะนะครับไม่ว่าจะจำหน่ายด้วยเป็นลักษณะเป็นขายเป็น เป็นทั้งลำเนาะนะครับหรือว่าจำหน่ายเป็นท่อนพันธุ์ หรือนะครับหรือน้ำอ้อยนะครับไปผ่านการรีดเนาะรีดน้ำเนาะก็ขายลักษณะเป็น น้ำอ้อยสดเนาะนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องใบนี่เนาะนะครับก็สามารถ นะครับถ้ามากจริงๆเนาะถ้าเราปลูกอ้อยมากก็สามารถนำไปจำหน่ายได้นะครับโดย การอัดก้อนนะครับลักษณะเป็นการอัดก้อนเนาะ นะครับส่งโรงงานผลิตไฟฟ้าชีวมวลเนาะได้เนาะ นะครับก็แสดงให้เห็นว่า อ้อยหนึ่งลำเนี่ยนะครับเขาให้เรามากกว่าที่คิดนะครับก็หมายความว่า ถ้าเปรียบเทียบสัดส่วนก็คือน่าจะไม่ต่ำกว่าร้อยละ นะครับ70-80 ก็คร่าวๆเนาะนะครับคือส่วนที่เราได้จาก การปลูกอ้อยนะครับผมสมมุติขึ้นคือหนึ่งลำนะครับอันนี้คือส่วนที่เราได้เนาะนะครับ ทีนี้เราต้องมองไปอีกอย่างหนึ่งเนาะก็คือเรื่องประโยชน์ของใบอ้อยเนาะว่า ถ้าเราตัดลำอ้อยแล้วประโยชน์ของใบอ้อยก็คืออะไรก็คือแน่นอนนะครับสำหรับท่านที่ปลูกอ้อยแล้วก็เพื่อรักษาความชุ่มชื้นหน้าดินแปลงปลูกอ้อยของท่านเนาะคือใช้ใบอ้อยนี่แหละนะครับหลังจากตัดท่อนเรียบร้อยเนาะนะครับ ก็ใช้ตรงนี้แหละปกคลุมนะครับแปลงอ้อยเพื่อรักษาความชุ่มชื้นเนาะ สองก็คือนะครับ ก็สามารถนำมาทำปุ๋ยหมักนะครับหรือจำหน่ายได้เนาะอย่างที่ผมพูดนะครับผมนะครับ นี่ครับผม แต่ถามว่าไอ้ส่วนต่างๆนะครับถ้าสมมติว่าถ้าเราผลิตนะครับเพื่อส่งโรงงานเนี่ยนะครับ ก็คือสิ่งที่ได้ก็คือราคาอ้อยที่เราได้จากโรงงานเนาะนะครับอีกสิ่งที่ โรงงานอ้อยผลิตออกมาก็คือพวก เศษเหลือนะจากการกระบวนการผลิตก็คือพวกขี้เค้กอ้อยครับผมอันนี้ก็คือเห็นไหมฮะ อ้อยหนึ่งลำมันสร้างประโยชน์สร้างมูลค่าได้ที่เยอะตั้งแยะนะครับท่านผู้ชมนะครับ เราจะภูมิใจแต่ท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าอ้อยหนึ่งลำมันให้เราได้มากกว่าที่คิดเนาะนะครับ แต่ว่าลักษณะเราปลูกอ้อยแล้วเราจะไปขายหรือไปจำหน่ายยังไงก็เป็นช่องทางของเราเนาะครับก็ผมเคยลงคลิปอยู่ว่านะครับ9ช่องทางสำหรับการจำหน่ายอ้อยเนาะนะครับผมก็ลงคลิปไว้ ก็ประมาณเกือบนะประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับก็ติดตามชมได้นะครับว่ามีช่องทางไหนมั่งเนาะ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเราปลูกอ้อย เราก็อยากศึกษาสิ่งที่เราทำนี่แหละนะครับทุกๆวิธีและเท่าที่ทำได้เนาะนะครับวันนี้ก็มาถ่ายคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมเนาะนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ